10 อาชีพที่ AI ยังไงก็ทดแทนไม่ได้ อาชีพแรกเลยนะคะ Specialized Engineer เช่น วิศวกรโครงสร้าง วิศวกรไฟฟ้า หรือว่าวิศวกรเครื่องกล 2. Data Scientist ถ้าหากเป็นภาษาไทยก็คือนักวิทยาศาสตร์ข้อมูล เพราะนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลเนี่ยก็จะต้องทำงานร่วมกับ AI นะคะ ในการที่จะช่วยให้องค์กรเนี่ยบูรณาการข้อมูลให้เป็นประโยชน์ค่ะ 3. Quantitative Analyst หรือว่านักวิเคราะห์เชิงปริมาณนะคะ อาชีพนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่นะคะ วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ เชิงสถิติค่ะ ต้องใช้เทคนิคทางคณิตศาสตร์ แล้วก็สถิติชั้นสูงค่ะ 4. Specialized Developer เช่นพัฒนาแอปพลิเคชันมือถือนะคะทำงานด้าน Front End Back End ต่างๆ งานด้าน IT เนี่ยมาแรงจริงๆค่ะ 5. Genetic Counselor หรือว่าที่ปรึกษาทางพันธุศาสตร์ค่ะ คนกลุ่มนี้จำเป็นที่จะต้องมีความรู้เฉพาะด้านนะคะ เพราะว่าจะต้องรู้แล้วก็ทราบถึงความผิดปกติต่างๆ ของพันธุกรรมมนุษย์ของเราค่ะ แล้วอีก 5 อาชีพที่เหลือมีอะไรอีกบ้าง รอติดตามใน EP 2 ค่ะ